ทุกคนเราไม่ได้จะบอกเราเข้าเกมมาแล้ว นี่หน้าเราหายไปกลายเป็นหน้าขาวจั๊ว โอเคทุกคนมาเดี๋ยวนี้เราจะพาทุกคนไปหาเบ็ดใหม่กัน ด้วยวิธีการง่ายๆกดเมนูตรงนี้เลื่อนลงมาข้างล่างคนใส่โค้ดนี้เข้าไปปุ๊บ เราก็ได้เบ็ดใหม่ทุกคนนี่ Astral Rod นะคน แล้วก็ได้อะไรมาไม่รู้5กล่องทุกคน ทุกคนดู นี่ เด้งกล่องของขวัญอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวลองเปิดดูทุกคน โอ้ย มันได้ปลาแซลมอนแล้วใส่หมวกด้วยทุกคนเย้ย แซลมอนซันต้าทุกคนนะแล้วก็ได้อะไรมาไม่รู้นี่ โอ้ย มันตัวอะไรไม่รู้ทุกคนน่ารักเหลือเกินนะใส่หมวกด้วยโอเคมันก็คือสมุดหน้าใหม่นั่นเองก็คือ จะเป็นในส่วนของ Limited Fish นะเกใน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5ก็คือกล่องชุม กล่องชุมนะกล่องชุม กล่องชุมปลาใหม่เราสุ่มก่อน ปึ๊บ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 โอ้โหปวดร้องหลายตัวเลยทุกคนมาดูหน้าปลาใหญ่นี่มันคืออะไรทุกคนเหมือนขนมเลยทุกคนเหมือนคุกกี้เลย เราไว้ก่อนมันน่ารักดีก็ได้มาไซส์เล็กไซส์ใหญ่เลยแต่ค่อยไปทำให้มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิม โอ้นี่ปลาตัวรกมากเลยทุกคนโอเคได้อันเดิมมาซ้ำ ก็เจ้าแซลมอนโอ้ตัวใหญ่กว่าเดิมนะทุกคนแล้วก็ได้เหมือนโอ้ยไอปลาตัวนี้มันสวยจังเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไป ตกปลาใหม่กันแล้วกันเนาะขอดูก่อนว่า ได้มากี่อย่างเฮ้ยทุกคนเราได้แก้วอะไรมาด้วยทุกคนนะมันจะได้แก้วได้อะไรไอ้น้ำแข็งโอ้ ได้หลายอย่างนะทุกคน เจ้าปลามาโอเคเดี๋ยวเราจะไปตกปลากันแต่ขอดูแก้วก่อนมันเป็น limited นะแก้ว of milk เนี่ย milk นี่ไงทุกคนมันจะลงมาข้างล่าง เฮ้ย แก้วอะไรทุกคนเฮ้ยแก้วนม กินนมเปล่าลุง ลุงกินนมไหมจ้าหนูนมมาให้นมไหมจ้าลุงผมไม่เอาจ้า เดี๋ยวเราเอานมไปทำให้มันแก้วหยาขึ้นดีกว่าไหมทุกคนมันจะได้เท่ๆโอเค วิธีการไป เกาะหมายคนเขาบอกว่าให้ใช้เจ้า ผลึกแก้วนี้เพื่อวาร์ปไปนะทุกคนปึ๊บมันจะเขย่าเขย่าแล้วพาเราไปที่นี่เลยเมืองหิมะทุกคนเห็นไหม แล้วเขาก็จะเปิดไฟฉาฉวยให้เราก่อนอื่นเลยขอดูเบ็ดที่ได้มาเมื่อกี้ก่อนจึ๊บ จึ๊บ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 อยู่ไหนอ่ะ โอ้ยทุกคนเบ็ดโคตรสวยทุกคนความสามารถคือบวก รอปลาแค่ 20% lucky 30 control 0.05 โอ้การดีดอยู่ที่ 5% เนี่ยแล้วก็น้ำหนัก 1,000 กิโลเขาบอกว่าเบ็ดนี้สามารถอะไรเดอะตุ๊ดตุ๊ดอะไรทุกอย่าง star บอกว่า 5% อ๋อเป็นเบ็ดที่ตกได้ปลารูน่านั่นเองทุกคนโอ้แต่เบ็ดสวยมากเลยนะทุกคนโอ้โห โอเครูน่าคือพระจันทร์นั่นแหละทุกคน กูเบ็ดสวยมากทุกคนดูดิ สวยสุดๆไปเลยทุกคน โอ้ย เบ็ดอะไรจะสวยขนาดนี้ทุกคนดู นะ โอเคมันเป็นเหมือนพระจันทร์เลยทุกคน นะ ว่าพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว เบ็ดใหม่สวย ถ่ายรูปไปเป็นที่ระทึกหน่อยโป๊ะหนึ่งที แล้วก็โอ้โหแต่ดูรูปเบ็ดเลยไปข้างบนเลยทุกคนถ่ายถึงที ไปนะแล้วจะไปตกปลาใหม่กัน บอกว่าปลาหมายได้แถวนี้จริงหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวไปดูกัน ว่าแต่มันตกตรงไหน โอ้ยลุงซานต้าคนดีคนเดิมนั่นนะร้านนี่มีอะไรเข้าไปดูหน่อยซิ เอ๊ะ โอ้ยทุกคนมีเบ็ดขายกันหนึ่งทุกคน โอ้ย โอ้ยผู้หญิงจะบอกอะไรสักอย่างอะไรสักอย่างหนึ่ง ไอ้มีอะไรขายอีกไม่มีแล้วเฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยเครื่องอะไรทุกคน เครื่องอะไรไม่รู้ ทำเครื่องทำกล่องของขวัญหรอ ตอนนี้มีเป็ดอยู่นี่ในกันด้วยทุกคนเป็ดนี่บวกความสามารถนะเหมือนกัน ลัคกี้25โหแต่ลบนะ 0.01 น้ำหนักอยู่ที่ 150 ซื้อมาแล้วทุกคนเบ็ด Candy Rod ลองดูซิว่าเบ็ดอันนี้จะเป็นยังไง นี่ทุกคนได้มาแล้วนี่ candy cane เฮ้ยเบ็ดอันนี้สวยนี่มีเอฟเฟกต์ด้วยทุกคนเวลาเดินมี candy cane ลอยด้วยทุกคน เฮ้ยเบ็ดนี้เท่ทุกคนมีเอฟเฟกต์ด้วยเอฟเฟกต์เท่มากเลยนะเบ็ดนี้สวยสุดๆไปเลยทุกคน เบ็ดนี้ค่อนข้างสวยมากทุกคนต้อง เอาไปทำออฟใหม่นะทุกคนรู้สึกว่าเบ็ดนี้ มัน status ไม่ค่อยดีเอ้ย status ไม่ใช่ status เด้ เทุกคนเฮ้ย นี่เขาเหมือนเอ้ย candy cane เขา candy cane มาหลอกล่อเราเหมือนในคลิปที่แล้วนะทุกคนเพราะว่าคลิปที่แล้วเราไปเล่นเซิร์ฟ beta เซิร์ฟ test ไงมันก็เลยไม่สามารถไปตกปลาได้นะ ลองดูซิว่าเซิร์ฟนี้จะตกปลาได้หรือเปล่า ไปทุกคนเดี๋ยวเราลองไปตกปลาดู ได้หรือเปล่าตรงเนี้ย โอ้ยมันไม่ถึงมันไกลเกินนะดูที่ร้านค้ามีอะไรมาขายอีกโอ้ยมีของมาใหม่ทุกคนนี่ โอ้ยมีเสียงด้วยทุกคนมา snow เฟ snow นี่ยังไง โอ้ยเท่นะทุกคนดูนี่ดิ โอ้ยมังกรระเบิด แล้วว่าน้ำแข็งสวยสุดนะทุกคนนะ นี่คือ future นี่คืออะไร lucky โอ้นี่ไงมีลูกเนี่ยเขาเรียกว่าสกีใหม่ทุกคนความเร็ว200นะทุกคนนะความเร็ว200นี่ limited นี่เครดิตนี่ game pass game pass มีเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง โอเค เดี๋ยวเราลองไปตดปลาดูข้างล่างสิ ว่าได้หรือเปล่า ตอนนั้นเราตดปลาก็ไม่ได้อะไรเลยเอาติดทุกคนเหมือนเดิมเลยเป็นฉากอ่ะมันตกปลาตรงไหนแล้วทีเนี้ย เอาแต่ตกตัวนี้ได้ด้วยทุกคน ปลามันจะดีดไหมเนี่ยทุกคน ปึ๊บจึ๊บ จึ๊บคือเบ็ดอันนี้สวยมากเลยนะทุกคนนะ เบ็ดสวยมากเลย ไปทุกคน ได้ปลาอะไรไม่รู้แต่เราว่ายน้ำไปด้วยตกปลาไปด้วยทุกคน จบกันสิ่งดีๆที่สะสมมา ตกปลาใต้น้ำแล้วจังหวะนี้ เบ็ดใหม่ เบ็ดใหม่โคตรสวย โอ้ ได้ซานต้าแซลมอนย้ายน่าจะเป็นปลาตัวเดิมซ้ำแต่เราตกมาข้างล่างอะทุกคน เอ๊ะเราขึ้นตรงนี้ได้ด้วยทุกคนเฮ้ยมันสวยนะเบ็ดใหม่นะทุกคน ปิดตรงนี้ก่อนเนี่ยคนดู โอ้ยเบ็ดใหม่โคตรเท่เลยทุกคน เท่ไหม มีอะไรลอยได้ด้วยทุกคนดู ปะ โคตรสวยอะ เบ็ดใหม่ช่วยฉวย แต่ลองเอาเบ็ดรูน่ามาถือสิ เบ็ดรูน่ามันจะเป็นยังไงได้อะไร ว่าเบ็ดรูน่าสวยกว่าทุกคนดู เบ็ดรูน่าสวยจัดเลย นี่คือเบ็ดรูน่านะโอ้โห กินสวยจัดเลย ว่า เฮ้ยเท่มากเลยทุกคนดู โคตรสวย เบ็ดสวยจัด แต่ไม่รู้ว่าจะตกปลายากหรือเปล่านะ เราว่าน่าจะยากอยู่ เพราะจากความดีดของมัน เราก็ไม่รู้ว่าเขาตกปลาใหม่กันตรงนี้หรือเปล่าเฮ้ยทำไมเราได้กล่องอะทุกคน มันเป็นรูปกล่องแต่มันเป็นสีฟ้า เอามาดูกัน ได้อะไร โอ้ย มันเป็นกล่องเบ็ดทุกคน festival เราต้อง search ชื่อหรือเปล่า ว่าเบ็ด ไปก่อนนะ จึ๊บ อันนี้ทุกคน นี่เลยเป็นกล่องเหยื่อ เปิดมาปุ๊บโอ้ย ได้อะไรมา ได้เหมือนเหยื่อใหม่หรือเปล่าขอดูซิ โอ้ยตกใจหัวปลาตัวเบ้อเลย เมื่อกี้เราได้อะไรมาทุกคน โอ้ยมันได้อะไรสักอย่างฮอนนี่ฮอนนี่ จะบอกนะว่าได้นี่มาบับเบอร์เหรอ มันจะใช่เหรอทุกคน ใช่นะ หรือเป็นตาเกียง เออก็ไม่ใช่ทุกคนทำไมไม่ได้ทุกคน โอเคงั้นเดี๋ยวเราเขย่ากลับไปใหม่ทุกคนเขย่ากลับไปใหม่ เนี่ยเราเจอมันอยู่ตรงเนี้ยทุกคนเนี่ยเห็นไหม เมื่อขายกล่องนึงโคตรแพงเลย10 กล่องก่อนดิ เราซื้อได้38 กล่องทุกคน เอ๊ะ คืออะไรนะ ปึ๊บ เนี่ยทุกคนนี่มาแล้วเปิดดูสิ เนี่ยมันได้ Holy Berry Holy Berry คืออะไรไม่รู้ จะบอกนะมันคือกล่องเหยื่อซานต้า เฮ้ย เราได้ unlock Green Festival Live Bubble ด้วยทุกคนเดี๋ยว ก่อนนะ ได้ bubble มาด้วย ไป เหมือนจะได้อะไรสักอย่าง bubble ทุกคนดู เนี่ย bubble ได้ bubble อะไรมา ผมก็ได้ bubble ใหม่มาหนาดูซิ โอ้ยเนี่ยทุกคนได้มาจริงด้วยนี่ไง bubble ใหม่นี่ไงเป็นไฟสีแดงอะลองใช้ดูสิ โอ้ย ทุกคนได้ bubble มาดู โอ้ย อย่าบอกนะว่ามันมีไฟลองติดกันนี่ดิ โอ้ยมีไฟด้วยทุกคนดูไฟสีแดงโคตรเจ๋งอ่ะ ลองใส่สีขาวสิ นี่เป็นไฟสีขาวทุกคนดูโอ้ย โคตรเท่เราสีเขียวสิ เนี่ยทุกคนมันมีไฟออกไปด้วยนะ เราปาไปแต่มันกลายเป็นสีแดงก็ไม่รู้ แล้วทุกคนเดี๋ยวเปิดไปเรื่อยๆแล้วกัน แล้วงงว่าไอ้ Holly Berry กับเจ้า worm นี่คืออะไรเดี๋ยวลองเปิดเหยื่อดูสิ มันน่าจะเป็นไอ้นี่หรือเปล่าเนี่ย Holly Berry คือเจ้าตัวนี้ โอ้เจ้าตัวนี้งานแต่มันบวกค่าไม่ค่อยดีนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเจ้า worm บอกว่าคือเจ้าตัวนี้นะเพื่อ worm มิ้นเนี่ยนะ แล้ว tougher worm มันยังอยู่ไหมเนี่ยทุกคนดูโอ้ยังอยู่นะตกใจนึกว่ามันหายไปแล้วมันเป็นอันใหม่อันนี้โอ้โหบวก ค่อนข้างดีเนี่ยมีการดีดด้วยทุกคนโอ้โห lucky บวกค่อนข้างดีเหมือนกันนะ ถือว่าแจ่มแจ่ม โอเคทุกคนตอนนี้เรากลับมาอีกครั้งเราจะมาตกปลาก่อนจะจากทุกคนไปดูซิว่าจะได้ปลาอะไรดีๆติดไม้ติดมือไปบ้าง จึ๊บ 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 โอ้ย ไอปลาตัวนี้ 13% ปลาอะไรเนี่ยทุกคน โอ้ โอ้ย ใช่นี่หว่าไม่ใช่ตัวนี้นี่หว่ามันเป็นซานต้า แล้วนี่ก็เป็นปลา โอ้ย มีเสียงด้วยทุกคนทุกคนปลาทุกคนปลาแซนต้า เป็นปลาไอ้เจ้าตัวที่มันเราบีบเสียงมันกวนๆนะเราฟังเสียงตัว มันมีเสียงที่เราไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์นะ โอ้ โอ้โอ้โอ้นี่ไง โอ้โห มีเสียงไหมเนี่ยไอ้ตัวนี้ไม่มีเสียง นี่ก็มีเสียงนะทุกคนนะอย่างที่คนเห็นเลยมันมีเสียงแค่ตัวนี้แหละนะ โอเคเดี๋ยวเราไปตกต่อกันทุกคน ก่อนที่ออโรราจะหมดนะโอเคดูที่ว่า ได้อะไรดีๆบ้างนะโอเคโหตกอย่างไกลในรอบนี้ จุบ จุบโอ้ย ตัวเดิมเลยทุกคน ไอปลาซันต้าอีกแล้ว ไอปลาโฮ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  ชัวร์นี่ไงทุกคนได้ปลาซันต้าอีกแล้วนี่เสียงมัน โอเคตกต่อทุกคนเราต้องได้ให้มันดีๆกว่าเดิมหน่อย ไปเรื่อยๆ โอ้ยได้กล่องทุกคน กล่องนี้ได้เป็น 0% เพราะมันบวก25ไง ไปได้แล้ว กล่อง festival แล้วมันต้องมีกล่องดีกว่านี้กล่องสุ่มปลาก็คงจะมีด้วยแหละ เทสุ่มไปเรื่อยๆเลย มาอีกแล้ว อะไรเนี่ย เฮิบเชิบ โอ้ยได้ปลาคุกกี้ ไปเรื่อยๆสุ่มไปเรื่อยๆเลย เห็นก็บอกมันมีปลาที่มันโหดโหดด้วย ฮึบฮึบฮึบ โอ้ยตัวอะไรเนี่ย เฮ้ย โอเดียเหรอเดี๋ยวลองถือดูสิ ชื่ออะไรเดียเดีย เขียนว่าเดียเขียนไงอ่ะ เอ๊ะนี่เปล่าโอ้ย เจ้า ตัวไอ้นั่นน่ะตัวนั้นที่มีเสียงอ่ะมันมีกวางหูกวางด้วยทุกคน มันตัวตันน้อยทีเดียวเอง ถ้ามันตัวใหญ่มันคงจะน่ารักกว่านี้ โอ้ย ได้อะไรเดี๋ยวจะบอกนะได้ตัวเดิมเลยเจ้ากวาง ได้เลยเจ้ากวางโอเคตอนนี้เราได้ปลาใหม่มากี่ตัวแล้ว โอ้เกิดใกล้ครบแล้วทุกคนค่ะ1 2 3 4 5 6โนราโดนนอฟจบเลย โอ้ยได้กล่องมาใหม่ โอ้ยได้กล่องสีอื่นด้วย โนรามันโดนเนิร์ฟทุกคนสุดท้ายต้องมาใช้เจ้าแฟง สุดท้ายต้องมาใช้เจ้าแฟง โอ้ยได้กล่องสีเขียวด้วยกล่องอะไรไม่รู้ กล่องสีเขียว โอ้ดูซิตอนนี้เป็นไงบ้าง โอ้ตอนนี้ได้กล่องชิ้นนี้มาชิ้นนี้มาโอเคทุกคน เราจะขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะบ๊ายบายจุ๊บๆนะสวัสดีนะ ไปแล้วจุ๊บๆๆๆๆๆ